สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ จะมาทำคลิปความรักของคนโสด ชาวราศีมีนนะคะ ชาวราศีมีนก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนนะคะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทย ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีมีนนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานดูนะคะว่าพลังงานของชาวราศีมีนคนโสดในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง อืม อาจจะมีเรื่องราวอะไรที่เป็นข่าวดีเข้ามาในชีวิตนะคะ Earth Magic นะคะ อืม เป็นปาฏิหาริย์อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีที่คุณอาจจะแบบไม่คิดไม่ฝันว่าคุณจะได้แต่คุณได้นะคะ Invocation นะคะ ช่วงนี้เป็นสายมูหรือเปล่า หรือคุณไปขอ ไปบนบานศาลกล่าวไปขออะไรไว้นะคะ แล้วก็มีแบบมีโชคลาภมีอะไรมานะคะ อืม อย่าลืมแก้บนนะ <laughs> นะคะ สายมูนะคะ ช่วงนี้ Communication นะคะ อืม มีข่าวข่าวอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะ มี Eagle นะคะ ตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะ น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่เป็นข่าวดีนะ เรื่องการงานนะ เรื่องเงิน เรื่องโชคลาภหรืออะไรเข้ามานะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ต่อกันว่าแล้วในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ คนโสดจะมีเรื่องราวอะไรในชีวิตบ้างนะ ตรงนี้เป็นการดูดวงแบบทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ไม่สามารถตรงกับชาวราศีมีนทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรไม่ดีก็จะเก็บไว้ใส่ใจนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางการป้องกันแก้ไข ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทนะคะ ส่วนเรื่องราวดีๆก็เก็บไปรับ เก็บรับไว้เป็นพลังบวกนะคะ เป็นกำลังใจ เป็นแบบว่า เอ่อ สิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณนะคะ ยังไงก็ดูแบบมีวิจารณญาณด้วยนะ อ่ะ มาดูกันนะคะ เปิดมานะคะ เป็นไพ่ของเด็กถือไม้เท้านะคะ อัศวินเหรียญค่ะ ราชาไม้เท้า Empress นะคะ ไพ่ของราชินีนะ มีห้าดาบนะคะ แอบส่องใครอยู่ <laughs> สองเหรียญค่ะ Wheel of Fortune ค่ะ เออ มีปาฏิหาริย์อะไรเข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนช่วงนี้จริงๆนะคะ ห้าเหรียญ สี่ถ้วยนะคะ ราชาเหรียญค่ะ อืม ช่วงนี้นะคะเหมือนกับว่าชาวราศีมีนนะคะกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ เข้าไปสู่ในเรื่องของการเรียนการอบรมคอร์สอะไรใหม่ๆนะคะ หรือที่ทำงานส่งไปอบรมเพิ่มความรู้นะคะ ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะมาต่อยอดหรือว่าคุณเนี่ยได้เข้า เรียนในที่ใหม่หรืออะไรตรงนี้ก็ได้นะคะ เทคคอร์สอะไรใหม่ๆ หรือว่าคุณเอ่อเพิ่งได้งานใหม่ก็ได้นะคะสำหรับไพ่ตรงนี้นะ เพิ่งได้งานใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนตัวเองเนี่ยได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ เหมือนแบบอารมณ์แบบย้อนวัยนิดๆก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ ถามว่าถ้าเป็นความรักนะคะ จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ไหม ได้นะคะ เพราะว่าไพ่ของเด็กถือไม้เท้าก็คือการเริ่มต้นนะ อาจจะเป็นทั้งการงาน การเรียนนะคะ ถ้าทำนายเรื่องความรักก็เป็นการเริ่มต้นความรักได้ด้วย ใครที่เข้ามาหาคุณคนนี้นะคะ เขาเป็นอัศวินเหรียญ นะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีมีนเองเนี่ยค่อนข้างศึกษาหาความรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะคะ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเรากำลังพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยากให้มันประสบความสำเร็จ แล้วงานที่เรากำลังจะเริ่มทำเนี่ยมันต้องใช้ความรู้อะไรใหม่ๆ เราอาจจะไม่ได้มีความถนัดหรือเชี่ยวชาญในด้านนั้นก็ได้นะคะ หรือคุณเรียนมาอย่างหนึ่งแล้วคุณไปทำอีกอย่างหนึ่งอะนะคะ ก็เลยต้องหาความรู้เพิ่มเติม นะ หรือออกมาทำเป็นธุรกิจก็ได้ แล้วก็ เอ่อเหมือนได้ขอคำปรึกษาได้ขอคำแนะนำนะคะ จากคนที่เขาทำธุรกิจตรงนี้อยู่ก่อนแล้ว คนที่เขามีประสบการณ์ในการหาเงินตรงนี้นะคะ คนคนนี้เนี่ยเข้ามาเขาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณเนี่ยอย่างดีเลยนะคะ อืม หรือว่าคือปรึกษากันไปปรึกษากันมานะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ แล้วแบบอาจจะพัฒนานะ เป็นความรู้สึกดีๆต่อกันนะ เพราะว่ามันมี <laughs> อารมณ์แบบราชาไม้เท้ากับไพ่ของราชินีเข้ามานะคะ อืม เหมือนกับว่าตรงนี้คุณก็มีความพร้อมนะคะ ในเรื่องของความสามารถความรู้ความสามารถ หรือว่าความพร้อมในด้านอื่นๆที่อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพียงแต่ขาดความรู้ความเชี่ยวชาญ แล้วก็เหมือนต้องไปขอคำปรึกษาจากตรงนั้นนะคะ หรือว่าคนที่เราเข้าไปขอคำปรึกษาเนี่ยเป็นคนที่เรา ชื่นชมความสามารถเป็นคนที่เราแอบชอบแอบติดตามเขามานานแล้วก็ได้นะคะ เหมือนคุณสองจิตสองใจนะ คุณกล้าๆกลัวๆนะ ในตอนแรกที่คุณจะแบบเหมือน ทำโปรเจกต์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเข้าไปขอปรึกษาเขาเนี่ยนะคะ เหมือนกังวลว่า เอ๊ะ แล้วเขาจะแบบ เอ่อ คิดยังไงกับเรานะคะ <laughs> เขาจะหาว่าเราไปแบบไปอ่อยไปแอ๊วไปจีบไปอะไรไหมนะคะ เข้าไปดีหรือไม่เข้าไปดีนะ แต่เหมือนกับว่ามันก็มีเหตุการณ์อะไรบางอย่าง หรือมีปาฏิหาริย์ที่แบบเหมือนทำให้คุณ คุณมีความสมเหตุสมผลที่จะเข้าไปหาเขา หรือเขาจะเข้ามาช่วยเหลือคุณในช่วงเวลาตรงนี้นะคะ มีปาฏิหาริย์เข้ามานะ ตรงนี้คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันก็ได้นะคะ เพราะว่าโชคชะตาเนี่ยเป็นใจเหลือเกินนะคะ ให้ ให้เหมือนกับว่าช่วงชีวิตที่ผ่านมาที่คุณไม่มีโอกาสที่จะเข้าใกล้เขาสนิทกับเขาเนี่ย ในช่วงนี้มันกลับมาได้มีโอกาสเข้าใกล้กันได้ปรึกษาหารือได้ร่วมงานกันหรือว่าได้ทำโปรเจกต์อะไรร่วมกัน นะคะ อืม เป็นโอกาสที่คุณรอคอยมา <laughs> นะคะ คุณรอคอยมานานแล้วเหมือนกับว่าชาวราศีมีนเนี่ยแอบชอบคนนี้นะคะ คนที่เป็นอัศวินเหรียญหรือคนที่เป็นราชาไม้เท้าตรงนี้นะคะ คุณแอบชอบเขาอยู่นะ อืม เหมือนกับเป็นโอกาสที่คุณจะแบบได้ทำคะแนนได้ออดอ้อนขอความรักขอความเห็นใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ อืม แต่ว่า <laughs> มันอาจจะมีตัวแปรอะไรบางอย่างนะที่เข้ามาแทรกก็ได้นะคะ เข้ามาแทรกในแง่ของการที่คุณกับคุณพยายามจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขานะคะ อาจจะมีอะไรที่มันไม่ค่อยน่าพึงพอใจเข้ามา หรืออาจจะเป็น คนอื่นที่เหมือนกับเข้ามาที่จะพยายามทำคะแนนตรงนี้เหมือนกันก็ได้นะคะ อืม โดยสรุปเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ที่คนที่คุณแอบชอบเนี่ยนะคะ ราศีมีน เป็นคนที่เหมือนเก่งอ่ะ เป็นคนที่มีความสามารถประสบความสำเร็จนะ มีฐานะมีโปรไฟล์ค่อนข้างดีนะคะ คนนี้ อืม ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นพ่อม่ายมาหรือเปล่านะคะ มีความเป็นราชาเหรียญเข้ามาด้วย อืม นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูต่อให้นะคะ สรุปว่าคนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนคนนี้เป็นอย่างไร เขาเป็นคนอย่างไรคะ หรือคุณมีมากกว่าหนึ่งคนนะ อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนก็ได้ เป็นคนที่อาจจะอายุมากกว่าคุณคนหนึ่งประสบความสำเร็จนะคะ มีความเป็นราชาหรืออีกคนหนึ่งอายุพอๆกับคุณนะ เป็นคนที่กำลังแบบขยันทำมาหากินนะ เป็นอัศวินเหรียญนะคะ อ่ะ ราชาเหรียญเป็นคนยังไง อืม เป็นคนที่แบบดูโรแมนติกนะคะ lover ขึ้นมาด้วย <laughs> คุณน่าจะชอบคนนี้โดยสรุปแล้วนะคะ ชอบคนที่เหมือนอายุมากกว่า เป็นคนที่เก่ง ความสามารถในการทำมาหากินนะคะ มีฐานะที่ค่อนข้างดีนะคะ อืม เขาเป็นคนดูโรแมนติก อยู่เขาอยู่ใกล้แล้วคุณรู้สึกมีความสุขอะนะคะ มันมีความเสน่ห์น่าเสน่หาอะไรทางอารมณ์ที่มันผูกมัด <laughs> นะคะ ผูกมัดความรู้สึกตรงนี้เข้าด้วยกันนะ มีแบบ ความแบบรู้สึกว่าวิวหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่า lover ขึ้นมานะ อืม เดี๋ยวอาจารย์ถามนะ อันนี้คุณน่ะรักเขานะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ราชาเหรียญคนนี้รู้สึกอย่างไรกับคุณนะ น่าจะแอบชอบเขามานานหรือเปล่านะคะ อ่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มีเจ็ดเหรียญนะคะ อืม เดี๋ยวขอสามใบดีกว่า ขอชัดๆนะคะ แปดไม้เท้า The Star อืม เขาก็ มองคุณนะคะ เขาก็รู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่เหมือนก็น่าสนใจนะ น่าสนใจอยากที่จะ ทำความรู้จักให้มากกว่านี้นะคะ เป็นแปดไม้เท้า แล้วก็เป็นเจ็ดเหรียญนะคะ อืม แล้วก็เป็น The Star นะ เหมือนกับว่าพอคุณยิ่งทำอะไรที่มันสำเร็จมากขึ้นน่ะ คุณมีออร่ามากขึ้น ทำให้เขาหันกลับมามองคุณมากขึ้น จากที่แต่ก่อนเนี่ยเขาอาจจะเฉยๆอะ รู้สึกว่าคุณอาจจะแบบว่าเป็นคนที่ตั้งใจทำงานหาเงินอะไรคนนึงนะคะ แต่พอได้รู้จักแล้วก็เริ่มรู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงจัง แล้วก็คุณก็เริ่มทำอะไรประสบความสำเร็จนะคะ เขาก็เลยยิ่งรู้สึกว่าคุณน่ะ มีความน่าสนใจ น่าค้นหานะคะ น่าที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ อืม เหมือนได้รับความสนใจแล้วนะ <laughs> นะคะ อ่ะ แล้วโดยสรุปนะคะ โดยสรุป จะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ไหมนะคะ ระหว่างชาวราศีมีนกับราชาเหรียญคนนี้นะคะ มีหกเหรียญค่ะ มีราชินีดาบ มี The Fool อืม อาจจะยังแบบว่าต้องทำความรู้จักกันให้มากกว่านี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เหมือน เคยผิดหวังในเรื่องความรักมาหรือเปล่า หรือเปล่านะคะ ไม่ค่อยเปิดตัวเองเท่าไหร่ นะคะ แล้วเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังต้องอาศัยเวลาในการที่จะ เอ่อ ทำความรู้จักซึ่งกันและกัน พัฒนาความรู้สึกตรงนี้ซึ่งกันและกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เขาก็เหมือนให้ความสนใจคุณอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเขาเองยังค่อนข้างแบบ เหมือนยังอยากมีอิสระ ยังไม่อยาก ถูกใครผูกมัดในช่วงนี้นะคะ อืม นะ งั้นชาวราศีมีนก็ต้องอดทนรอไปก่อน <laughs> นะคะ แต่ก็เป็นช่วงที่เหมือนสามารถที่จะค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์นะ ให้มันแบบสนิทกันมากกว่านี้นะคะ อืม เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันในช่วงต่อไปนะ ว่ามันจะมีอะไรที่คืบหน้าขึ้นมาหรือเปล่านะคะ อ่า นะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ สำหรับคนโสดนะคะ อืม แอบชอบเขานะ แล้วเขาก็ดูดี เขาก็แบบ ดูโอเคมากๆด้วย มีเสน่ห์มากๆด้วยนะคะ ชาวราศีมีน อืม อ่ะ มาดูนะคะว่าไพ่ Oracle อยากจะแนะนำอะไรบ้าง Drop it นะคะ อะไรที่เป็นความกดดันที่มันหนักๆนะคะ ทิ้งมันลงมานะ ทำตัวสบายๆนะคะ อาจจะไม่ต้องเกรงมากเวลาเข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาอะนะคะ ทิ้งความกดดันความอะไรตรงนี้นะคะ แล้วก็มันจะได้แบบมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นในการอยู่ใกล้เขานะคะ แล้วเขาก็จะได้รู้สึกผ่อนคลายด้วยเวลาที่อยู่ใกล้เรานะคะ Love your body อ่า สงสัยต้องกลับมาดูแลรูปร่างตัวเองแล้วนะคะ ชาวราศีมีน ตอนนี้รูปร่างเป็นยังไง กินหมูกระทะเยอะหรือเปล่า <laughs> นะคะ กลับมาดูแลรูปร่างตัวเองนะ จะแบบว่าสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองเพื่อมัดใจใครสักคนนะ ต้องดูแลนะ ผู้ชายก็อาจจะออกกำลังกายให้ดู firm นะ หรืออาจจะมีซิกแพคมีอะไร ผู้หญิงก็คือให้ดูดู firm ดูหุ่นดีนะคะ อ่า นะ ดู healthy อะไรแบบเนี้ย อ่า <laughs> Fill the well นะคะ เป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณต้อง ตักน้ำอะนะคะ ตักน้ำมาเติมเป็นช่วงที่ต้องทำคะแนนนะคะ เรียกง่ายๆต้องทำคะแนน ต้องขยันทำคะแนน ขยันเข้าไปพูดคุย ขยันไปให้กำลังใจ ขยันเข้าไปผูกมิตร ขยันเข้าไปสร้าง สร้างความรู้สึกดีๆ ความผูกพันซึ่งกันและกันนะ มันก็เลย มันถึงจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันน่าจะมีความเป็นไปได้มากขึ้นนะคะ อืม <laughs> ดูแบบเหมือน <laughs> ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณชอบเขาจริงๆนะ อาจารย์ก็รู้สึกว่าคุณน่าจะทำเพื่อเขาได้นะคะ อ่ะ ดูต่อนะคะ Friendship <laughs> ตอนนี้ยังให้กันได้นะคะ แค่ความเป็นเพื่อน ความเป็นพี่เป็นน้อง ความเป็นหัวหน้าลูกน้อง หรืออะไรตรงนี้อยู่นะ ก็ต้องรอโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปนะ อาจารย์ก็รู้สึกเหมือน มันก็ยังมีโอกาสอยู่นะ Denial นะคะ อย่าเพิ่งรีบไปบอกความรู้สึกของคุณกับเขาในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะถูกปฏิเสธ เพราะว่าเขาต้องการเวลาแล้วเขาก็ยังแบบ เหมือนไม่ได้เปิดใจให้ใครทั้งนั้นน่ะ ยังชอบชีวิตโสดอยู่นะคะ ไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะ ที่จะไปบอกรักหรืออะไรตรงนี้นะ Balance อืม อันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีนะคะ ก็คือการ รักษานะคะ รักษาความสัมพันธ์ รักษาระยะห่างนะคะ ให้มันค่อยๆแบบเข้ามาใกล้กันทีละนิดทีละนิดนะคะ ยัง balance พื้นที่ส่วนตัวระหว่างกันและกันให้ได้ เพราะว่าเหมือนเขาไม่ชอบใครที่เข้าไปลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขานะคะ อืม หรือเขาอาจจะไม่ชอบใครที่เข้าไปซอกแซกเรื่องส่วนตัวของเขามากนะคะ เราจำเป็นที่ต้องฉลาดนะคะ ในการที่จะเข้าไป เอ่อ ผูกมิตร เข้าไปสร้างความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับคนที่เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายที่ทั้งฉลาดแล้วก็ทั้งเก่งคนนี้นะคะ อย่าให้เขารู้ว่าเราตั้งใจจะเข้าไปผูกมัดเขานะ เข้าไปอย่าง กัลยาณมิตร เข้าไปอย่างคนที่หวังดี เข้าไปอย่างคนที่ชื่นชมในความสามารถของเขานะคะ อืม เนี่ยเราไปแบบนี้แหละ กว่าเขาจะรู้ตัวเขาก็อาจจะตกหลุมรักเราไปแล้วก็ได้นะคะ <laughs> ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวราศีมีนมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่มาลุ้นกับความรักกันใหม่นะคะ คนโสดชาวราศีมีนนะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ